เจียวคำนี้นะลูก เซียงเจียวมีความหมายว่ากล้วยนะคะส่วน5ก็คือคำว่าอะไรลูก อีเออร์ซันซื่ออู่นะคะอู่มีความหมายว่า5ไม้เอกนะลูกต่อไปคำว่าเก้อ เก้อมีความหมายว่าผลนะคะเป็นลักษณะนามของกล้วยนะลูกถ้าหนึ่งลูกเราจะเรียกว่าผลใช่ไหมคะแต่ถ้าเกิดว่า สี่ลูกเราจะเรียกมันว่าหวีถูกไหมลูกถ้ามากกว่าหนึ่งเราจะเรียกมันว่าอะไรหวีทันทีเลยนะคะถ้าเป็นกล้วยเนาะ คำว่าเก้อคำนี้เลยเป็นลักษณะนามซึ่งมีความหมายว่าผล ของกล้วยนะคะลักษณะนามคืออะไรลูก รู้จักไหมเอ่ยอย่างเช่น รถเราเรียกเป็นลักษณะนามว่าคันถูกไหมคะคนเราเรียกลักษณะนามว่า คนคนหนึ่งคนปากกาเราเรียกว่าด้าม ปากกาหนึ่งด้ามคำว่าด้ามเป็นลักษณะนาม อันนี้เหมือนกันลูกคำว่าเก้อก็เป็นลักษณะนามที่แปลว่าผลของกล้วยนะคะ โอเคไหมเอ่ย
โอเคค่ะ
โอเคเนาะอันนี้คือหัวข้อนะลูกต่อไปเรามาดูกันคำศัพท์ที่เราจะเรียนมีคำว่าอะไรบ้าง คำที่หนึ่งภาพที่หนึ่งเป็นรูปอะไรลูกดูออกไหมเอ่ย ภาพที่หนึ่งบอกไปแล้วเมื่อกี้ คำว่ากล้วยออกเสียงอะไรนะลูกเสียง เขียนคำอ่านพร้อมกับความหมายไว้เลยนะคะเดี๋ยวท้ายชั่วโมงมีเก็บคะแนนนะลูกเซียงเจียว คือกล้วยนะคะลูก เซียงเจียวคือกล้วย คำว่าเซียงตัว ซอโซ่เนี่ยแทนด้วยตัว x นะลูกตัว x ออกเสียงว่า c c หรือเป็นซอโซ่นะคะ เซียงเจียวเจียวก็จอลูก j j จอ นะคะเซียงเจียวมีความหมายว่ากล้วย ต่อไปภาพที่สอง
เที่ยง
เซียงเจียวลูก
เสียงเจียว
ภาพที่สองรูปอะไรเอ่ยดูออกไหมเอ่ย ดูออกไหมลูกภาพที่สอง ลูกอะไรเขียวๆเนี่ย
ส้มโอเหรอคะ
ใช่ลูกถูกต้องเลยมันคือส้มโอนะคะคำว่าส้มโอภาษาจีนออกเสียงว่าโย่จือ โย่จือนะคะ ZI ปกติตัว I มันคือสระ E แต่ถ้ามันอยู่กับพวกจือชื่อซือหรือตัว Z ตัว S ตัวอะไรเนี่ยมันจะเป็นสระอือหรืออีกคำหนึ่งคือสระอึนะคะจะเป็นสระอึได้ก็ต่อเมื่อ มันไม่มีเสียงวรรณยุกต์ด้านบนด้านบนเป็นศูนย์นะคะมันจะออกเสียงว่าสระอึ จออึจือนะลูกอย่างนี้เป็นต้นนะคะแต่ถ้ามีด้านบนอย่างเช่นตัวนี้มีเสียงซ้ำอยู่ด้านบนนะคะมันจะออกเสียงว่าจือ คือสระอือนะคะลูกจือแบบนี้นะคะถ้าไม่มีเสียงด้านบนเป็นสระอึนะคะจำไว้เลย คำนี้นะลูกโยจือตัว y แทนด้วยยอยักษ์นะคะ ลักษณะตัวจีนลูกคำว่าจือจะเขียนเหมือนกับตัวอะไรคะ คล้ายๆกับเลข7ใช่ไหมลูกคำว่าจือนะคะ โยจือลงท้ายด้วยจือแปลว่า ส้มโอโยจือแปลว่าส้มโอนะคะ ขึ้นต้นด้วย y ลงท้ายด้วย z โยจือนะคะ ต่อไป ภาพที่3ลูก คืออะไรลูก ดูออกหรือเปล่า เหลืองๆมีตาเยอะๆถูกต้อง
สับปะรด
เราเรียกมันว่าสับปะรด ภาษาจีนออกเสียงว่า โป โหล โปโหลนะคะ B แทนด้วยปอปา L แทนด้วยลอลิง โปโหล ตัว O คือสระโอนะลูก ปอโอโปนะคะ เสียงคือเสียงสามัญสามัญคืออะไรอ่ะจำได้ลูก เสียงวรรณยุกต์ของจีนมี4เสียง เสียงที่1คือสามัญจัตวาเอกโท เรียกเป็นรูปคือรูปที่1รูปที่2รูปที่3และรูปที่4นะคะ รูปที่1แทนด้วยสามัญ2จัตวา3เอก4โทโทนะลูกโทนะคะ ในที่นี้ปบวกสระโอปโอโปเสียงสามัญนะลูกไม่ต้องเปลี่ยนอะไรอีก เพราะฉะนั้นเลยอ่านว่าโปเหมือนเดิมนะคะ ตัวที่2ลูก L O U L รู้แล้วคือลอลิง ส่วน U กับ O คือสระโอ ลอโอโล ใส่เสียง2ลูก เสียง2คืออะไร คือ จัตวา ปอ ลอโอโล ใส่เสียง2จัตวาเป็นโหลนะคะ โปโหล ซึ่งคำว่าโหลก็เขียนแบบนี้ลูก สระโอหอหีบลอลิง โหลนะคะ โปโหลมีความหมายว่าสับปะรดนะลูก สังเกตที่ตัวจีน ตัวจีนลักษณะการเขียน เขียนคล้ายกันเลยลูก ด้านบนจะมีขีด2ขีดอยู่ข้างบนเหมือนกันนะคะ โปโหลมีความหมายว่าสับปะรด ต่อไปคำที่4ลูก รูปอะไรเอ่ย เหลืองๆนี่ลูก รูปดาว5แฉกเนี่ย ผลไม้ชนิดไหนเอ่ย ใช่ไหมคะ ไหนบ้านใครมีมะเฟืองมีไหม ชอบกินไหมลูก
บ้าน
ใช่ไหม
ชอบ
กินเปรี้ยวๆนะลูก ใส่น้ำจิ้ม น้ำลายไหลเลยใช่ไหม
ค่ะ
คำนี้นะลูก มะเฟืองออกเสียงว่าหยางเถา หยางเถานะลูก เห็นไหมมีตัว y ด้วย ตัว y คือยอยักษ์ หอยออางอหยางนะคะ ส่วนคำว่า ang นี่ลูกคือสระอาง ยออางอยาง ใส่เสียงสองให้มัน เสียงสองก็คือจัตวา ยออางยางใส่จัตวาเป็นหยางนะคะ สะกดว่าหยางนะลูก ส่วนคำนี้ T A O T เราแทนด้วยทอถุงหรือทอทหาร ส่วน A กับ O คือสระเอา ทอเอาเทา พอใส่เสียงสองเป็นอะไรลูก เสียงสองก็คืออะไรคะ เสียงสองคือแทนด้วยอะไรลูก จัตวาเหมือนเดิมใช่ไหมลูก คือจัตวาเนาะ เธอเอาเทาใส่เสียงสองจัตวาเป็นเถานะคะ ใส่จัตวาเป็นเถา เพราะฉะนั้นคำนี้อ่านว่าหยางเถา เราต้องเขียนเป็นถอถุงนะลูก ถ้าเราใส่ทอทหารมันจะอ่านว่าเถานะคะ เพราะฉะนั้นต้องใส่เป็นถอถุงถึงจะอ่านว่าเถา หยางเถามีความหมายว่า มะเฟืองนะลูก มะเฟือง โอเค ต่อไป ทุเรียนลูกทุเรียน ออกเสียงว่าอะไรคะ หลิวอะไรลูก หลิว เหลียน หลิวเหลียน มีความหมายว่าทุเรียนนะคะL แทนด้วยโรลิง L แทนด้วยโรลิงนะคะ จำไว้เลย หลิวเหลียนด้านบนเขียนยังไงลูก ตัวจีน มีขีดสองขีดอยู่ด้านบนแค่ข้างเดียวนะคะ แค่ข้างเดียวส่วนด้านหน้ามีอะไรลูก มีลูกคล้ายๆกับต้นไม้อยู่ข้างหน้า ตัวจีนตัวนี้นะคะลูก หลิวเหลียนมีความหมายว่าทุเรียน ต่อไปคำศัพท์คำที่6ลูก ดูฝั่งนี้ คำศัพท์คำที่6คำว่าอะไรเอ่ย ดูออกไหมลูก ผลไม้ชนิดนี้มีสีเหลืองๆมีเกือบจะทุกบ้าน
มะม่วง
ถูกต้องลูก คือมะม่วง คำว่ามะม่วงภาษาจีนออกเสียงว่าหมางกัว หมางกัว กออัวกัวไม่เอกกัวนะคะ ตัวจีนเขียนยังไงลูก มีขีดสองขีดอยู่ด้านบนเหมือนกันนะคะ แต่มีแค่ข้างเดียวคือด้านซ้าย ส่วนด้านหลัง มีคำว่ากัวอยู่ ตัวจีนคำว่ากัวตัวนี้มีความหมายว่าผลไม้ อยู่กับตัวไหนมีความหมายเกี่ยวกับผลไม้หมดเลยนะคะ ซึ่งมันอ่านเป็นภาษาจีนว่ากัวนะคะลูก กัวตัวนี้เนาะ กัวนะคะ ต่อไป ภาพที่7รูปอะไรลูก ที่เอาไปทำอะไรนะ ทำส้มตำมาลูกคืออะไร
มะละ
มะละกอ ถูกต้อง หรือภาษาอีสานเรียกว่าอะไร นะ บักอะไร บักอะไร ฮะ บักหุงใช่ไหมคะ ถ้าเป็นภาษาจีนเราจะออกเสียงว่า มู่กวา มออูมูไม่เอกหมูมูมูหมามู่ มู่กวานะคะมีความหมายว่ามะละกอ ตัวจีนเขียนยังไงลูกตัวจีนจะมีรูปต้นไม้อยู่ข้างหน้า รูปต้นไม้อยู่ข้างหน้านะคะ ต่อไป ภาพที่8คืออะไรลูก คือ
แอปเปิ้ลค่ะ
แอปเปิลแอปเปิลภาษาจีนออกเสียงว่า ผิงกัว นะคะผิงกัว ผิงกัวมีความหมายว่า แอปเปิล ต่อไปคำที่9คำที่9รูปอะไรลูกผลไม้ชนิดนี้ดูออกไหมคะ ผลไม้ชนิดนี้คืออะไรลูก ตอนนี้เห็นขายในตลาดเยอะแยะเลย
ลำไยค่ะ
ใช่ค่ะคือลำไยนะลูกลำไยนะคะ ออกเสียงว่าหลง เหยียน หลงเหยียนนะลูก วิธีการดู ตัวจีนนะลูกตัวแรกมันออกเสียงว่าหลงใช่ไหมคะหลงตัวนี้ถ้าอยู่ตัวเดียวมีความหมายว่ามังกร ส่วนคำว่าเหยียนมีความหมายว่าดวงตา นะคะดวงตาของมังกรดวงตาของมังกรเราเรียกว่าหลงเหยียนที่มีความหมายว่าลำไยนะคะ เขาดูลำไยเหมือนดวงตาของมังกรนะลูกเขาก็เลยออกเสียงว่าหลงเหยียนนะคะ ต่อ
อืม
ดูแปลกๆนะลูกได้ยินเสียงเหล่าซื้อไหมเอ่ยบ้านใครฝนตกไหมลูก ได้ยินเสียงเหล่าซื้อไหม
ได้ยินค่ะ
ได้ยินอยู่เนาะ
ค่ะ
เดี๋ยวนะลูก ข้อที่10นะคะ คำที่10คำว่า เฉาเหมย ออกเสียงว่า ชอเอาเฉาไม่เอกเฉาหอมอเอยยอเหมย เฉาเหมยนะคะมีความหมายว่าสตรอเบอรี่ เฉาเหมยสตรอเบอรี่นะคะ C A O เสียง3ออกเสียงว่าเฉาM E I เสียง2ออกเสียงว่าเหมย เฉากับเหมยรวมกันแปลว่าสตรอเบอรี่
สตรอเบอรี่ค่ะ
นะคะ เฉาเหมยเฉาเหมย คำศัพท์10คำนี้จดทันไหมลูกเดี๋ยวเราจะให้เวลาจดก่อนนะคะ เอาทบทวนด้วยอีกรอบหนึ่ง เผื่อเพื่อนที่เพิ่งเข้ามานะลูก คำที่
เจียว
1นะคะคำที่1เซียงเจียว เซียงเจียว มีความหมายว่ากล้วยหอม
กล้วย
ตัว x คือซอโซ่เซียงเจียวนะคะ ต่อไปคำที่2โย่จือ โย่จือ
เยี่ยว
คือส้มโอ
โอ
ต่อไป
ส้มโอ
โปโหล โปโหล สับปะรด คำที่สี่หยางเถาหยางเถา มะเฟือง
หยางมะเฟือง
ต่อไปลิ้วเหลี่ยนลิ้วเหลี่ยนทุเรียน ลิ้วเหรียญทุเรียนนะคะ อ่ะ
ทุเรียนทุเรียน
ใช่ อ่ะเดี๋ยวเราซื้อจะให้เราเขียนคำอ่านกับคำศัพท์ลงไปแป๊บหนึ่งนะลูกนะคะ
ไม้
เขียนรอเราซื้อแป๊บหนึ่ง อ่ะ มาแล้ว ที่บ้านเราซื้อฝนตกแรงมากเลยลูก ที่ชุมแพฝนตกแรงมากเลย บ้านใครฝนตกแล้วมีไหม โอเค จดหรือยังลูก จดหรือยัง
จดแล้วค่ะ จดแล้วค่ะ
อ่ะ ไปดูแผ่นที่สองกัน แผ่นที่สองทบทวนลูกทบทวน คำที่หนึ่งม้างกว่า ม้างกว่ามะม่วง ต่อไป มู่กวา มู่กวามะละกอ
มู่กวา
มู่กวามะละกอ ต่อไป พิงกัว พิงกัวแอปเปิ้ล
苹果
ต่อไป หลงเหยียน หลงเหยียน คือลำไย